ยิงกันหน้าร้านทองจะนะ
ทีมงานตัวพ่อ Lifestyle สงขลาครับมาดูเหตุการณ์นี้กันครับซึ่งเกิดขึ้นเมื่อช่วง 9:30 นวันนี้ครับกลางตลาดจะนะเลยมันมีเหตุทะเลาะวิวาทและก็ยิงกันหน้าร้านทองค้าเส้งสาขาหนึ่งถนนราชรัก ซึ่งอยู่ในย่านการค้ากลางเมืองจะนะจังหวัดสงขลา ผู้คนแตกตื่นตกใจกันหมดทั้งตลาดเลยครับหลังจากตำรวจสภ.จะนะชุดสืบสวนตำรวจภูธรจังหวัดสงขลาชุดสืบสวนภาค 9 ตำรวจกองปราบกองกำกับการ 6 และก็รถพยาบาลฉุกเฉินของโรงพยาบาลจะนะไปตรวจที่เกิดเหตุมีผู้ถูกยิง2คนครับเป็นผัวเมียกันคือนางศรีตีแอเสาะอะหมานอายุ 64 ปี คนนี้ทั้งถูกยิงแล้วก็แทงด้วยมีดครับหลายแผลนอนตายอยู่บนถนนอีกคนคือนายอาดือนันโมซออายุ 44 ปีถูกยิงนอนหงายอยู่บนฟุตบาทข้างๆรถกระบะขายผลไม้ซึ่งเป็นรถของผัวเมียคู่นี้นะครับส่วนคนยิงก็ไม่ได้หลบหนีไปไหนครับยืนรอมอบตัวอยู่ในที่เกิดเหตุชื่อนายหวนแซ่ตั้นอายุ 62 ปีพร้อมกับอาวุธปืน.38 ที่ยิงหมดโม่ 6 นัดและก็มีดอีก1เล่มนี่ครับคนนี้เหมือนว่าแกยังยืนถ่ายภาพยืนแชทมือถืออยู่เลยนะครับตำรวจก็คุมตัวไปสอบสวนที่สภ.จะนะเรื่องนี้สาเหตุมาจากแย่งที่ขายของกันครับคือลุงหวนแกขายผลไม้ประจำอยู่ตรงนี้อยู่ก่อนแล้วแต่ว่าพักหลังนี่ผัวเมียคู่นี้มาจอดรถขายของทับที่แกประมาณนี้แหละครับเดี๋ยวไปฟังเสียงของลุงหวนเล่าเองดีกว่านะครับ
หลบกันเรื่องอะไรอะครับลุง
มันพอดีเขาด่าเขาว่าคือเรื่องว่าเตียนะคือผมบอกว่าผมไปประจำเขาไอ้หนองเรือไม่ได้มา
ครับ
เขามาก่อนไม่ใช่เตลุงที่
อืม
ถึงแต่มันว่า ตอนนี้เด็กของใคร ตั้งใครขายว่ะ
อืม
ถึงผมขายประจำถึงผมบอกว่า พอลุงขายตรงนี้ตลอดเพราะว่าเวลาเอาน้ำเอาอะไรนะเพราะน้ำเขาให้ตรงนั้นนะคือเรื่องว่าดีกับยาหลัดท้องกัน
ครับ
คือรถไอ้งออะไรพวกนี้นะ ใช่ถึงเขาว่าเขาไปเรียนใส่
อืม
คือมันเราไม่ปัญหาหรอก
อืม
ถึงผมว่าไม่ใช่ยักษ์โลกแต่ผมว่า คนนู้นไปแล้วมันไม่กว้างคนนี้ไปแล้วมันไม่กว้าง อันนั้นลูกเลี้ยงโทรมาบอกก็เขาไม่
ทำงานอะไร
อะ
พี่ทำงานอะไร
ฮะ
ทำงานอะไร
ผมว่าอาชีพทั่วไปครับ
อาชีพรับจ้างทั่วไป
กับ
ขายของไหม
ผมเอามากันนะ
ถนัดมือซ้ายหรือขวา ถนัด
ขวา
ถนัดขวา
จังหวะนั้นผมโมโหบอกว่าเด็กว่าเจ้า ผมที่ขายลุงขายตรงนั้น
มีบัตรประชาชนไหม
ฮะ
เอาบัตรประชาชน
บัตรประชาชน
ก็เอาเลยเอาไปเลยครับ
โอเคโอเคครับ
เดี๋ยวว่าจากเขาตั้งค่ายอยู่แล้วอะหมากนั้นตั้งค่ายอยู่เลยใช่ไหม
ครับ ครับ
อืม
ถึงเขามาถามผมว่ามีปัญหาพ่อผมไปผมที่มาเคลียร์มาคุยใช่ไหมเขาเห็นหน้าเราเขาอยากกอดเราวันนี้
แกว่าหัวไม่ได้เลยเขาหลบนะ
อืม แล้วอ๋อเดี๋ยวคนเจ็บเป็นคนยังไง ลูกหลงอ่ะ
ผัวเมียมาอะค่ะเราเป็น
อ๋อผมเนี่ยอ๋อมาสองไปมาสองคน
ค่ะ ต้องไปห้องเลยมากท้ายกับแกก็ให้ไม่บายอยู่แกก็ไม่บายแต่ว่าแกว่าท้ายทุกวันคนเดียวแกนั่นนะ
อืมแต่ว่าเรากันนานเลยใช่ไหมอ่ะ
ก็ไม่รู้ว่าเราเป็นล้านไหมแต่ว่านี่สองผัวเมียนี่เพิ่งมาชิ่งทีเขาแต่เนี่ยก็ขายในลาดทุกค่ะ
อืม ครับก่อนหน้านี้ครับ
แต่ว่าลุงนี่แก หัวนาและลูกเท่นรู้สึกว่ามันได้แกกินอยู่หัวนาในโรงพักนี่รู้จักเป็นเท่นเพราะว่าแกขายอยู่ที่นั่นประจำนะคะ
อืม ครับ อื ม
ซึ่งมาท่าแกนั้นคนที่ทุกยิ่งนั้นคนที่แกยิ่ง
ครับ
มันท่าแกจะอารมณ์ชั่ววูบจะวายเลย
อืม
อันนี้เป็นคำให้การของลุงหวนนะครับ ตอนนี้ตำรวจกำลังอยู่ระหว่างการสอบสวนและก็แจ้งข้อหาดำเนินคดี ทีมงานตัวพ่อและไตสงขลาครับ เราลงพื้นที่รายงานจากอำเภอจะนะครับ มีความคืบหน้าเหตุการณ์นี้ยังไง เดี๋ยวเรารายงานต่อครับ